ฮอดแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า สแปนิชคอนโด บริเวณสแปนิชคอนโดค่ะ ของสาวเหย้าก็จะอยู่ตึกเก่าเนาะค่ะ อยู่ตึกเก้า ชั้นบนสุดเลยค่ะ ชั้นห้า สระว่ายน้ำค่ะ บรรยากาศค่ะ มาเบิ่งห้องค่ะ สามปียังบ่ทันได้มาเบิ่งอยู่ค่ะ เพิ่งจะมาครั้งแรกในรอบสามปี เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งห้องกันเลยค่ะ บ่รู้เพิ่นตัดน้ำตัดไฟหรือยัง เห็นห้องแล้วรีบโตนเลยค่ะ อืม สามปีแล้วไม่ได้มา ห้องอยู่สแปนิชคอนโดค่ะ ตู้เย็นใหม่นะคะ ซื้อแบบซื้อถิ่มไว้ค่ะ ซื้อเอาไว้แล้วก็บ่ได้มาเบิ่งเลยค่ะ สามปีละ ดูของในห้อง ดูของในตู้เย็นค่ะ โอ้ย ตะลิโตน ค่ะ เสียบไว้อย่างนี้ไม่มีคนอยู่ค่ะ เมื่อก่อน เมื่อก่อนให้คนเช่าค่ะ แต่พอเศรษฐกิจโควิดกะ คนเช่าเพิ่นก็ออกไปค่ะ ก็เลยเป็นห้องว่าง เจ้าของก็บ่ได้มาเบิ่งค่ะ สามปีแล้ว เปิดไฟเนาะค่ะ เปิดแอร์ด้วย อ้อย ดูแอร์ก็ติดไว้แล้วก็บ่ได้ใช้งานค่ะ ไม่มีความเย็นเลย อ้อย เดี๋ยวออกไปเบิ่งวิวข้างนอกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวดูวิวข้างนอก ค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นสแปนิชคอนโดค่ะ ทั้งหมดเลยตรงเนี้ย บ่ต้องบอกว่าเป็นยังไง โอ้ย ดูของค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวข้างนอกนะคะ นี่ก็จะเป็นวิวข้างนอก สแปนิช สแปนิชหมดเลยค่ะ ตรงนี้ สแปนิช ข้างล่างค่ะ ยัง เบิ่งบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามีตะข่ายเนาะ ตะข่ายนี่ติดไว้กันนกค่ะ เพราะว่านก นกพิราบมันหลายค่ะ ก็เลยต้องติดตะข่ายไว้ ดูนู่นค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นที่จอดรถค่ะ ที่จอดรถ เห็นห้องแล้วสงสารค่ะ สแปนิชอยู่พัทยากลางนะคะ ใครสนใจสิเช่าก็เช่าได้นะคะ สาวเยาคิดบ่แพง เพราะว่าห้องว่างค่ะ ห้องว่าง ห้องกว้างค่ะ ห้องกว้างมาก